สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลักกี้สิพาไปเก็บเห็ด มาเก็บบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้อง พัดพ้อป่าเห็ดแหม พวกเจ้าถ้าเบิ่งเด้อ ข้อยจะให้เบิ่งเด้อ เด้อ เด้อ ถ้าเบิ่ง มาพี่น้องมา มาเบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดผึ่งหวาน ดู ผู้นะ อุ้ย จังได๋สิเอาไปหวาดไปไหว พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้อยสิเอาแต่ดอกตุ้มๆ มันดอก เบิ่งพี่น้อง พุ้นล่ะ ดอกเห็ดคักๆ อุ้ย โอ้ตาย เบิ่งพี่น้อง ดอกนี้งามบ่ เห็ดตะโมอยู่พุ้นดอกหนึ่ง เห็ดตะโมติแม่ เห็ดขอนสนก็ขึ้น เพราะเห็ดขอนสนพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย หลายคักหลายแน่ ดอกนี้งามบ่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ว่าสิบ่เอาแล้วล่ะ งามแฮง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ย่างหา ละเบิ่ง ละเบิ่งขึ้น โอ้ย ตรงเหมาะเต็มแม่ พี่น้องเบิ่ง สิเอาตัวแต่ดอกจังซี่ล่ะ เบิ่งเด้อ ว่าถ้าขึ้น เบิ่ง ว้า อุ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดโพน เบิ่งดูพุ้นน่ะ เจ้าว่าอีหยังพุ้นน่ะ เบิ่ง ผู้ เห็ด โอ้ย เห็ดผึ่งหวานพี่น้อง ดอกเห็ดผึ่งหวานนี่นี่ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ผู้ พุ้น โอ้ย หลายคักหลายแน่ ข่อยมาเก็บบลูเบอร์รี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง บลูเบอร์รี่บ่ได้ ได้แต่เห็ดเต็มถังอยู่ <laughs> โอ้ย ก้าวไปเหยียบแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ เห็ดผึ่งหวานแหม พุ้นน่ะ เห็ดดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย คว่ำ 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 ก็คู่ข่อย เอามาคู่มาหน่อยโพดบ่นอ มาเก็บเบิ่งพี่น้อง เห็ดมันปูก็ขึ้น พอเห็ดมันปูพี่น้องเบิ่งใต้ใบไม้เนี่ย โอ้ย ข่อยคือเอาคู่มาหน่อยเถอะพี่น้อง เลิกงาน เลิกงานมาก็เลยแบบ ลูกค้าเพิ่นสั่งบลูเบอร์รี่ไว้สองถังว่าซั่น มื้ออื่นน่ะพี่น้อง เจ้าว่าข่อยสิได้บ่บลูเบอร์รี่นี่ ได้แล้วเหรอวะ ถังหนึ่ง ถิ่มถังไว้พุ้น ข้างทาง โอ้ย เห็นเห็ดก็เลยเอาเห็ดซาพุ้น พี่น้อง ก้าวไปนี่ โอ้ย เห็ดผึ่งหวานแหม เอา พี่น้องก็ถือถังมาใส่ก่อนเนอะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูก็พอเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย ง่ายออก พุ้นน่ะ พี่น้องงามๆ อวบๆ แหม มึง บ่ได้มาตั้งใจมาเก็บเห็ด มาเก็บบลูเบอร์รี่ พ้อเห็ด โอ้ย หักเบิด พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ล่ะข้อยสิไปเลาะเห็ด มื้ออื่นหยุด มื้ออื่นบ่ได้ขึ้นเวร <laughs> ไม่ได้ไปทำงานค่ะ เอาสิเลาะป่าแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาอีกก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน แต่ว่าสิบ่เก็บมันดอกเด้ โอ้ย พ้อเห็ดมันปูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิโง่เมียเหรอเด้นี่แม่ ถังข่อยก็ถิ่มไว้ข้างเฮือนพุ้นน่ะ ข่อยย่างมาสักไกลเลย อุ้ย เบิ่งพี่น้อง หมุนเอามันก่อน เสียดาย โอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิพาไปเลาะใหม่พี่น้อง อึ๊บ โอ้ย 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 เหยียบซะเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่เห็น โอ้ย พี่น้องถอดถุงมือก่อน เปียก โอ้ย สิได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่อีกเด้นี่พี่น้อง มันอยู่ในใต้อันนี้ หมุนเอา เต็มถังแล้วพี่น้อง นี่ กำลังสิเมืออีกแล้วเด้ ย่างมาพ้ออีกแล้วนี่ โอ้ย แตกหมดแล้ว โอ้ย ขาใหญ่ๆ พี่น้อง อยู่ใต้ไม้อยากขึ้น <laughs> ไงเอา ดอกน้อยๆ ก็ขึ้น กำลังขึ้นเพียบพี่น้อง เอาก็แต่ดอกใหญ่ๆ มันเนาะ โอ้ย พี่น้องมึงดู เมียแล้วบัดนี้ บลูเบอร์รี่ข่อยก็สิบ่ได้แล้ว โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ได้เทิงเห็ด ได้เทิงลูกดำ ได้เทิงบลูเบอร์รี่ เห็ดเหลือง เห็ดอันนี้ได้ ตั้งใจไปเก็บบลูเบอร์รี่ พัดได้มาสามอย่างสี่อย่างพี่น้อง ได้ฮอดปัวลูกกามา โอ้ <laughs> คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่อีก มื้ออื่นสิพาไปเก็บอีก ช่วยกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ลักกี้หมีใหญ่ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แหน่ พี่น้องเบิ่งหัวฟูเบิด โว้ย คลิปนี้บ๊ายบายจ้า